สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ ทุกคนตอนนี้หนูอยู่บ้านนะคะ อยู่อุดร อยู่บ้านที่อุดรนะคะทาครีมแป๊บนึง จะออกไปอัปเดตรั้วให้ดูนะคะว่ารั้วบ้าน เพราะว่าเอาเงินโอนเงินให้พ่อทำรั้วบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ทาสี อุ้ย ทาสีประตูใหม่นะคะ แป๊บนึงนะคะ ทาครีมก่อนนะ โอเค จะไปอัปเดตรั้วบ้านให้ดูกันนะคะ โอ้ยข้างหลังหกของว่าเป็นยังสีเขียว เดี๋ยวบอกพ่อปิดเพลงก่อนเสียงดัง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพ่อนะคะ
แป้งแป้งอะไรสิแบบ
พ่อทาสีอยู่นะคะ นี่คือหัวบ้านของเฮาเด้อทุกคน
ลายแต่มันงามมันลายกัน
ที่จริงมันไม่มีอะไรนะจำได้ไหม อันนี้มันเป็นสีขาวฟ้า พอเห็นคนเดียวมันบอก็ไผอีก
ที่ผู้ใหญ่ตัวนี้ว่าเป็น
เทสีทาสี ประตูหัวบักงามเลยแต่หนูออกไปถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เพราะว่าน้ำมันคืออยู่แต่บ้านเฮาอะ
อืม
บ่เข้าใจ
ชุ่มจะเย็นดีแม่นาลงออกต่ออยู่
ฮะ
แม่นาก็บ่ตายก็ลงออกต่ออยู่
บ่ต้องดอก เขาบ่ให้เป็นดอกปื๊ดอันนี้ก็คือประตูรั้วบ้านนะคะถ้าเป็นสีใหม่เป็นสีฟ้าที่แม้ว่าก็เป็นสีฟ้าแต่สีมันหลอก จะคือรั้วบ้านใหม่นะคะ อยากถ่ายมาอยู่เด้แต่ว่าอยากถ่ายไกลๆเด้แต่ว่าน้ำมันถ่วมหนูก็เลยยังไปเบิ่งบ่ได้นึกออกบ่วีพี่ซื้อขนมมาให้น้องกินบ่ระวังน้ำนั่นแต่ให้เงินนั่นแต่ให้เงินมันไปซื้อ ซื้ออะไรมาให้น้องบ้างดูสิ น้องอยู่ในนี้ สวัสดีครับผมก่อนเย่
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออดีมาก เออบอกให้ซื้อนมมาให้น้องก็บ่ซื้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอายแม่ ขอบคุณครับอายเป็นบ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออมีแต่บอกมึนๆโอ้
ไปตอกกระปูมา
เงินเหลือจักบาท
เฮ้ย
เงินเหลือจักบาท
ไม่เหลือแต่10 บาทกับ20
หิวน้ำไหมล่ะ ไม่ซื้อน้ำมาให้น้องกิน
ยังหังไว้ดีด้วยคอแห้งแล้วก็อดกันไว้บางเวียชักลายอยู่ กินกับมา
แบ่งเอาเงินน่าจะกะให้มันไปซื้อ
โอ้ยมันหลอกไม้แล้วก็
แนวกินให้น้องกิน อิหยัง
ผิดสับประหลาดแล้ว ขอบคุณได้เลย
เดี๋ยวเรามาให้ดอก
ได้นี้
แบ่งเงินน้องหรือยัง
ฮะ
แบ่งเงินน้องหรือยัง เอาเงินให้น้องด้วย ไปซื้อนมให้น้องไปวีอยู่นี่นะ อยู่ร้านนิโน่นี่นมเด้อ
ลูกสองกล่องเหรอ
ใช่สองกล่องให้น้องกินเด้อ ให้ตัวเองด้วย
ไหนพี่ชา
ไหนดูซิอะไรนะ
20ไว้ครับ
อุ้ย
กล่องเล็กไหม
กล่องน้อยก็ได้5 บาทนะสองกล่องเอามาให้น้องกิน10 บาทมาซื้อได้สองกล่อง
ก็ถึงไปเล่นเล่นกัน
อร่อยไหม พิซซ่าอีหยังคือบ่มีพิซซ่าจักเม็ด
แวนขนมพิซซ่า
มันมีอะไรอยู่ในนี้ โอ้น้องพิซซ่าบ่
แม่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตึงนะ
ชื่อตูชื่อเตือง
เฮ้ย
ตึงกับตูนแล้วก็วี เนี่ยขอเบิ่งดู
หน้าตัวอะไรผมได้นี่
<laughs> เล่นน้ำกันมาแต่หน่อยแต่เล่นกับน้องไหนคืออะไรติดยังไงนะมันชื่ออะไรนี่
สับประหลาดสับประหลาดครับ
มังกรมันบ่ไอ้กับบลู
มังกร
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับยกมือทำยังไง เออเก่ง เฮ้ยซื้อนมมาให้กินเด้อนมหิวนมไหม
อยู่
หิวไหมเดี๋ยวพี่ซื้อมาให้กิน
เนี่ย
บักตึง บักตึง
เอ๊ะ
ว่าไปโรงเรียนบ่ฮะ
แม่
คือบ่ไป คือบ่ไปโรงเรียน
โควิด ก็จะเป็นไข้
ครูบ่ให้ไปบ่เป็นใครบ่
แม่
ใครเป็นใคร บักลาบ่
เออ
อันนี้น้ำของใคร
อะ
ของลุงดำใช่ไหมกับพี่ไนท์ใช่ไหม ใช่ไหม ห้ามกินเด้อ ลุงดำมาตีเด้อ อุ้ยทำไมหน้าไม่น่าใส่จัง
เออแม่ ผมบอกวี่
บ่ พีวี ไอวี บ่เป็นบ่ มาเนี่ยไลค์กาวซอยใช่ไหม บ่หิวบ่เจ้าของบ่หิวติ
โอ้ยหิว อดทนไปครับ
เอาให้น้องอดทนไว้บ่กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับได้นี้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับก่อน
ผมครับก่อนผมครับ
ขอบคุณครับก่อนเร็วๆ
เฮ้ยเนี่ย
เอากินนมบ่หิวติ กินข้าวไป พี่กินข้าวแล้วไป
ฮะ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินกับอะไร
ไข่ดาว
กระเป๋าคืองามแถวะ
พวกผมป.3แล้ว
คือบ่ไปโรงเรียน บอกไอ้ดูคือบ่ไปโรงเรียน
ผมเป็นไข้ครับ
เป็นใครยังคือเป็นแลนอ้อมบ้านอยู่
ผมเป็น โอ้ผมกินยาแล้วยายบอกว่าขี้มูกผมยังไม่ได้หายดี
อ๋อจังไป
ต้องรอให้มันหายครับ
แกะจังใดนี่สอนน้องดูว่ามัน
ว่าเนี่ย
ติดจังได เออเก่งมากเลยแล้วก็เอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่ปุ๊บถาแป๊บนึงแล้วก็ดึงออกมันก็สิติด ป๊าดหัวบาด
อ้าวมันมาเตะมันติดเอง
นี่ค่ะนี่ดูสิมันเป็นสีฟ้าสวยเนาะ
เฮ้ย
ที่แรกนะหนูบอกให้เอาสีฟ้าหั่นละแต่ว่า
น้ำหนองใจน้ำ
พ่อเฮ็ดสีฟ้าเด้ตอนแรก แต่ว่าพ่อเฮ็ดพื้นสีฟ้าปุ๊บก็เลยเอาสีขาวเพราะมันบ่งาม แต่มันก็งามเด้เบิ่งสิ ใช่ไหมดูสิ
เย้
เดี๋ยวจะอันสิเฮ็ดหลังคาใหม่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เฮ็ดนะแต่สิเฮ็ดใหม่อยู่ ติดอะไรให้น้องอ่ะ อย่าติดหน้าผากเด้อ ว่าแล้วติดหน้าผากค่ะ
จุกแก้มไป
ฮักกันเด้อเข้าใจบ่บักหลา
What the
ซื้อนมมาให้กินทำไมไม่กิน
เอ้าไม่ได้ว่ะ
อย่าพูดไม่ดี พี่ไม่หิวบ่หิวขนมบ่
ไม่หิวครับผมต้องเก็บตังค์แบงค์20ไว้
เก็บไว้ให้ยัง ฮะ
เก็บไว้กินครับ
เบิ่งเดี๋ยวเอาให้อีก มาเอาเงินนี่เดี๋ยวเอาให้
บางๆตั้งหลายวัน อะไรเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาให้ เดี๋ยว อันนี้ก็คือน้องอันอยู่หน้าบ้านจ้ะ เสียน้ำกันมาตั้งแต่บอกวีซ้ำนี่
ทำอะไร
แต่น้องมันยังบ่เกิด มานี่สิเตืองตูน ตูน เดี๋ยวเอาเงินให้แป๊บนึง พี่วีล่ะ
เอ้า
ป๊าด
สวยจัง
ของมันเต็มเลย
สวย ห้องแอร์ก็มีด้วยด้วย
อะ อันนี้อะ
ที่นอนสวยจังเลยครับ
เอา มานี่มานี่มาไกลๆเลยมาไกลๆเลยมาไกลๆเลย ขอบคุณครับ
ของครับ
เอาให้น้องซื้อขนมให้น้องกินน้ำเด้อเข้าใจไหม
ครับ
เอาให้พี่วีนะ แล้วก็ซื้อขนมกินลูกชิ้นให้น้องกินน้ำเด้อบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย โอ้ยมันจะล้มเด้อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเอ่ยมาไหม
ครับ
เอ่ยไปเฮ็ดงานก่อนบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำตัวดีๆนะ
ครับ
อย่าดื้อกับลุงดำนะ
ครับ
โอเคบ๊ายบาย โอเคนะคะ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะก็คือหัวมันยังบ่เสร็จนะไปมันถ่ายดีๆบ่ได้เพราะว่าพ่อกำลังทาสีอยู่มันยังบ่เสร็จนะคะ พ่อกำลังเก็บรายละเอียดอยู่หนูสิมาถ่ายรูปเป็นช็อตเป็นช็อตให้เบิ่งตอนนี้ฝนน้ำมันท่วมแล้วก็ย่างออกไปหนทางบ่ได้นะคะ โอเค บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ